ว่าจะให้ร้อยหนึ่งยังไม่ยอมขึ้นมาเลย
โอ้โห
เมื่อกี้โอ้โหอดเลยอดเลยนะคะ
แม่
ครบจริงๆผู้หญิงคนนี้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ครบทั้งแบบว่าความสวยเสียงร้องนะคะเปิดปุยฝ้ายแต่ว่าผลงานไม่ได้หายไปไหนถึงแม้ว่างานเพลงอาจจะเบรกไว้สักนิดนึงแต่ว่าละครก็มีอยู่
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะตอนนี้กำลังเดือนหน้าจะเปิดละครแล้วนะคะเออเปิดกล้องละครทางช่องสามนะคะเรื่องแม่แตงร่มใบยังไงก็ฝากผลงานละครทางช่องสามไว้ด้วยนะคะแล้วก็เร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ต เอ เอฟ ซี Restage นะคะวันที่สิบกรกฎาคมแล้วก็จะมีละครเวทีเรื่องนางเหมียวย้อมสีที่โรงละครอัศรานะคะตอนนี้
อ่า ค่ะ โอ้โห
ใครดูป้ายเลือกตั้งนะคะวางเรียงรายกันไปจะเห็นป้ายมีอันนึงโผล่มาเขียนเลขแปดตัวใหญ่มากแล้วก็มีรูปฝ้ายอยู่
เออ ค่ะ เป็นเหมือนจะเลือกตั้งแต่ให้ไปดูไปดูละครเวที
ใช่เกาะกระแสนิดนึง ให้ไปดูละครเวทีเรื่องนางเหมียวย้อมสีแต่งานเพลงปีนี้ก็ต้องมาแล้วล่ะ
ค่ะ ใช่เพื่อนเขาออกกันมาแล้วนะ
ปีนี้ฝ้ายได้ ใช่ปีนี้ก็มีทำซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วก็ซิงเกิลเพลงพระราชนิพนธ์ค่ะ
เออ อ๋อโอ้โหเพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มของ เอ เอฟ ซี เนี่ยก็เริ่มออกซิงเกิลซิงเกิลออกมาทีละคนแล้วมีอัลบั้มเป็นของตัวเองนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปุยฝ้ายจะมัวเล่นละครอยู่เดี๋ยวเพื่อนเขาจะไปแย่งร้องเพลง
ใช่เดี๋ยวจะไม่ได้ออกเทปซะก่อน
เออเดี๋ยวคนก็จะติดภาพเป็นดาราไปแล้วเรียบร้อยนะคะแต่จริงๆก็ยังมีงานเพลงกำลังออกกำลังเร็วๆนี้ซิงเกิลใหม่กำลังจะ
ค่ะ กำลังทำอยู่ค่ะ
กำลังทำอยู่แล้วเราจะปล่อยให้เราได้ฟังในคลื่นวิทยุอะไรเมื่อไหร่ยังไงคะ
ใช่ ก็น่าจะประมาณปลายปีนะคะเพราะว่าตอนนี้เพลงพระราชนิพนธ์น่าจะออกมาก่อนแล้วก็เพลงเพลงเอ่อเพลงสตริงทั่วไปน่าจะเป็นปลายปีใช่ค่ะ
ปลายปี ของตัวเอง ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ติดตามผลงานทั้งละครเวทีทั้งละครทางจอแก้วกันไปก่อนนะคะสำหรับผลงานของปุยฝ้ายนะคะแล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่ของ
ค่ะใช่ค่ะ
เอ เอฟ ซี เท่านั้น
ใช่ค่ะ เอ เอฟซี Restage
ทำไมถึงต้องเป็น เอ เอฟ ซี เท่านั้นที่ได้เล่นคอนเสิร์ตใหญ่คะ
คือเพราะว่ากระแสเรียกร้องจากแฟนๆ
พอแสดงว่าหล่อสวยแล้วก็เสียงดีที่สุดหรือเปล่า
ต้องถามต้องถามกลุ่มนี้เขาบอกว่าที่สุดของที่สุดอยู่ที่กลุ่มนี้โอ้
เออ เอ อนี่เป็นไงล่ะนะคะก็คือจะมีคอนเสิร์ต สิบ กรกฎาคมนี้เฉพาะ เอ เอฟ ซี เลย
ใช่ค่ะที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะคะ
ค่ะหาซื้อบัตรได้
ใช่ค่ะที่เอ่อ วี ขีด booking ดอท คอม ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วีขีดบุ๊คกิ้ง ดอทคอมนะคะเอาล่ะวันนี้นะคะปุยฝ้ายก็มามอบเสียงเพลงเพราะๆในบรรยากาศที่เรียกว่าแหม